สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี หลักสูตรศาสตร์และศิลป์ดิจิทัล สาขาเทคโนโลยีดิจิทัล เนื่องจากได้รับโปรเจกต์งานนำเสนอร้านขายอาหารสัตว์ ดิฉันได้เป็นตัวแทนกลุ่ม วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เจ้าของร้านกิจการขายอาหารสัตว์ ชื่อว่าร้าน LittleDogKorat เราจะมาพบกับเจ้าของร้านกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ทราบว่าพี่เปิดดำเนินกิจการมานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ในปีนี้เข้าปีที่ สิบเอ็ด แล้วครับผม
แล้วมีแนวคิดยังไงในการทำธุรกิจประเภทนี้อะคะ
ในการทำธุรกิจประเภทนี้นะครับ ณ ตอนต้นเลยเนี่ยเราเริ่มมาจากการขายสัตว์เลี้ยงก่อนนะครับ แล้วก็เรามองว่าในการค้าขายสัตว์เลี้ยงเนี่ยครับ ในอนาคตนะมันไม่ค่อยจะยั่งยืนสักเท่าไหร่อะครับ เราก็เลยหันมาทำธุรกิจในสายเดียวกัน ก็คือเปลี่ยนมาทำเป็นพวกกลุ่มของอาหารสัตว์ แต่ก็ยังไม่ทิ้งในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับ ยังมีอยู่บ้าง
แล้วในปี หกสี่ ที่ผ่านมามีผลประกอบการยังไงบ้างคะ
ในส่วนของปี หกสี่ นะครับ ก็ยอมรับกันนะครับว่าเรื่องของเศรษฐกิจนะค่อนข้างจะสำคัญนะครับ แล้วก็ในเรื่องของโรคระบาดที่มันเข้ามาด้วยเนี่ยครับ มันก็เลยทำให้ยอดขายของร้านเนี่ยค่อนข้างจะตกลงบ้าง แต่ยังไงก็แล้วแต่พวกเราก็ควรจะฝ่าไปด้วยกันนะครับ ทางร้านของเราเองเนี่ยก็ยังโชคดีนะครับ ที่ว่ายังมีลูกค้าให้การอุปถัมภ์อยู่ครับ ก็เลยค่อนข้างที่จะไม่สะทบสะเทือนอะไรมากสักเท่าไหร่ครับ
แล้วพี่วางแผนสำหรับปี หกห้า ไว้ยังไงบ้างอะคะ
ก็ในส่วนของปี หกห้า นะครับ ผมก็มองว่าเราจะมีการทำ online marketing เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ทำการขยายร้านนะครับ เพื่อที่จะให้ลงสินค้าเพื่อที่จะ support กับความต้องการของคุณลูกค้าเนี่ยครับ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่เราจะสามารถทำได้ครับผม
แล้วที่ร้านของพี่นี่มีสินค้าประเภทกลุ่มไหนบ้างอะคะ
สินค้าที่เราลงณตอนนี้ครับ ก็ค่อนข้างจะหลากหลายครับ ก็จะมีทั้งกลุ่มหมาแมวนะครับ นกหนูกระรอกกระแตครับ ที่นิยมเลี้ยงกันโดยแพร่หลายนะครับ
แล้วที่ร้านนี้มีสินค้าประเภทไหนบ้างคะที่ขายดี
ในกลุ่มที่ขายดีของร้านนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มของสัตว์เลี้ยงประเภทหมาและแมวอะครับ ผมเพราะว่าในตอนนี้ครับกำลังได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายกันมากนะฮะ ในกลุ่มของพวกนี้ ยิ่งแต่เป็นพวกกลุ่มของแมวเนี่ย ณ ปัจจุบันนะครับ กระแสดีมากๆ
ขอให้พี่ช่วยแนะนำร้านแล้วก็ข้อมูลการติดต่อของร้านค่ะ
ก็การเดินทางมาร้านของเรานะครับ ร้านของเราเนี่ยตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ใกล้กับโรงเรียนบุญพัฒนาหนึ่งหัวทะเลส่วนการติดต่อทางด้านออนไลน์นะครับ ก็จะมี ไลน์ แอด สามห้าหก ดี พี แซด เอ็ม คิว นะครับ อย่าลืมใส่ แอสไซน์ นำหน้านะครับผม แล้วจะมีช่องทางทางด้าน Facebook Fanpage LittleDogKorat สะกด L I T T L E D O G K O R A T นะครับ หรือถ้าหากว่าไม่สะดวกต้องการที่โทรมาคุยกันได้ครับผมที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับ ยินดีให้คำปรึกษาทุกๆคนเลยครับผม
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่สิงหาด้วยนะคะ ที่สละเวลาให้ข้อมูลและสถานที่ในการทำโปรเจกต์ครั้งนี้ด้วยค่ะ
ยินดีมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ